ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะครับนำผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดร่วมบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีหน่วยงานนะครับในสังกัดสปขหนึ่งเข้าร่วมครบครันครับ ดร.พรพิทักษ์แม้นสิรินะครับผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งบันทึกเทปถวายพระพรพร้อมผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดประกอบด้วยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งได้ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นค่ะ จัดการบันทึกเทปถวายพระพร โดยมีผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และรัฐวิสาหกิจนะคะ รวมไปถึงภาคประชาสังคมและก็ภาคประชาชนด้วย มาบันทึกเทปถวายพระพรในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคม และ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และจะนำเทปบันทึกภาพไปออกอากาศทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วีอีสาน และ เอ็น บี ที ทู เอช ดี ในโอกาสต่อไปค่ะ